ค่ะกฎแห่งกระจกสะท้อนนะคะ หรือกฎแห่งกรรมนั่นเองยุติธรรมเสมอค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องเมื่อเรานะคะถูกทำร้าย หรือเราคิดว่าเราถูกทำร้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถูกตัดสิน ถูกด้อยค่า ถูกควบคุม ถูกกระทำต่างๆนานานะคะ จากความคิดของเราอะค่ะ ที่เราไปเจอแล้วเราคิดว่าเขากระทำกับเรา อย่างเช่น เอาไปเจอความสัมพันธ์ที่เขาควบคุมเรา เรารู้สึกแบบอึดอัด นู่นนี่นั่น เราก็คิดว่าเขาอะกระทำเรา แล้วก็มีความโกรธ มีความโมโห มีความด้อยค่า มีความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือไปเจอผู้คนนะคะ แต่วันนี้เราจะพูดนานนิดนึงเนาะ หรือไปเจอผู้คนที่เขาอะตัดสินเราว่า เธอเป็นคนแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนั้น นี่คือการตัดสินเนาะ เราก็จะรู้สึกว่าทำไมเขาต้องมาตัดสินเราอะ เขายังไม่รู้ความจริงกับเรื่องของเราเลย อะไรอย่างนี้ หรือคนที่มาทำร้ายเราทางคำพูด ไม่ว่าจะเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะคะ แล้วเราเกิดสภาวะอารมณ์ที่มันเป็นมวลพลังงานแห่งความโกรธ ความอัดอั้น หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างที่ไม่ใช่พลังงานบวกอะค่ะ เป็นพลังงานลบ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความไม่เข้าใจ ความไม่พอใจ ความเราต้องด่ามากูด่ากลับ ใส่มากูใส่กลับ อะไรแบบนี้ค่ะเนาะ เมื่อเรามีแบบนี้ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรอะ เราก็เป็นมนุษย์อะนะ แต่ว่าเราต้องรู้ทันตัวเองให้ไวเนาะ รู้ทันตัวเองให้ไวค่ะ ทำไมอะ พูดถึงเหตุผลก่อนอะ ทำไมเราถึงไม่ให้ฉันไฟคืนอะ ก็เขาทำฉันอะ ทำไมอะ ทำไมฉันจะไฟคืนไม่ได้ ทำไมฉันจะมีอารมณ์กลับไม่ได้ ทำไมฉันจะต่อต้านไม่ได้ ทำไมฉันจะแบบแอบมาอยู่คนเดียวเนี่ย ฉันจะไม่อยากเจอใครแล้วอย่างเงี้ย ก็คือนะคะ ก็คือกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณนะคะ เชื่อมต่อทางพลังงานนะคะ แล้วก็ไปตอบสนองเขา ตอบโต้ทางพลังงาน ก็คือมันเป็นการที่เรานะคะ ไปเชื่อมต่อกรรมนะคะ สร้างภพสร้างชาติขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็ต้องกลับมาใช้กันใหม่ ชาตินี้เลยค่ะ ไม่ต้องรอชาติไหนแล้วค่ะ <laughs> กลับมาใช้กันใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้นนะคะ หรือนะคะ ถ้าไม่ใช่คนเดิมนะคะ มันก็จะเป็นสถานการณ์ใหม่ เป็นคนใหม่ที่มาให้เราอะเจอสถานการณ์แบบนี้เรื่อยๆค่ะ เพราะกฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำ กฎแห่งความคิด ยุติธรรมเสมอค่ะ หากเพื่อนๆลองมองดีๆนะคะ เพื่อนๆลองมองดีๆอะ trans กลับไปเวลาใครเขามาทำอะไรเราเนี่ย เรา ต้องทำกลับ ทำกลับ ชีวิตมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย วนอยู่กับการ มันไม่หลุดจากไอ้การที่กระทำมากระทำกลับสักทีอะ เพราะว่าอะไรอะ เพราะว่ามวลพลังงานไอ้ความเป็นลบอะ มันยังเกาะก้อน ไอ้ความแค้น ความแบบ หืม หืม อย่างเงี้ย มันยังอยู่ตรงเนี้ย หรือบางครั้งอะค่ะ เราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อะ เพราะเราพยายามจะเอาตัวเองไปทำอย่างอื่น ไปทำนู่นทำนี่เพื่อให้มันลืมว่าเรามีไอ้ตรงนี้อยู่ อันนั้นก็คือการที่เราไม่รักตัวเองยังไม่พอยังไม่มาเยียวยาตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้เราลองสังเกตพลังงานเราดีๆถ้าเรายังรู้สึกแบบมันมีมวลก้อนอะไรที่มันไม่ใช่มันไม่โล่งมันไม่โปร่งน่ะมันไม่ใช่ความรักมันไม่ใช่ความเบาน่ะ คือให้เราสังเกตเนาะเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะมีผลกระทบไม่ใช่แค่ทางกายภาพนะคะเรื่องการเงินการงานทุกอย่างมันจะ ติดขัดอาจจะเป็นด้านสุขภาพ หรือ เป็นที่เราจะต้องเจอผู้คนแบบนี้ซ้ำๆๆๆๆทำให้เราแบบไม่หลุดจากกรรมนี้สักทีอะค่ะ วิธีการเยียวยามีหลายวิธีอะค่ะแต่วันนี้จะมาพูดถึง การกลับเข้ามาปรับทัศนคติภายในของเรา อะเรายกตัวอย่างบางทีเพื่อนน่ะมาตัดสินเรา อะอย่างบางทีเพื่อนเขามาเราคิดว่าเขามาแบบมาสั่งเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำแบบนี้แบบนี้แบบนั้นสิ ขั้นแรกเลยสมองมนุษย์จะมีการต่อต้านก่อน ทำไมต้องมาสั่งฉัน ฉันไม่ชอบคนสั่งฉันไม่ชอบคนควบคุมนู่นนี่นั่นแต่ เราอาจจะคิดไปเองก็ได้ เพราะมันเป็นอัตตาของเราที่เกิดระบบต่อต้านมันอาจจะเป็นปมของเราในอดีตแล้วกับสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมาเพื่อให้เรามาเป็นเงื่อนไขให้เราดูซิว่าเธอผ่านแล้วจริงๆหรือเปล่าเธอเป็นความรักโดยไร้เงื่อนไขแล้วได้จริงๆไหม เพราะถ้าเธอยังเป็นไม่ได้มันก็จะเจอซ้ำๆๆๆๆๆเพื่อมาให้เราแบบ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆแกะไปค่อยๆแกะไปค่อยๆแกะไปอย่างเงี้ยค่ะพอสถานการณ์นี้มาแล้วก็กลับมา สิ่งที่เขากระทำกับเราเนี่ยเชื่อมต่อกับตัวตนภายในเนาะ อันดับแรกเลยไม่อยากให้ทิ้งเลยคือการทำสมาธิเชื่อมต่อกับตัวตนภายในสำคัญมากๆเพราะว่าสติปัญญาญาณระดับมนุษย์ของเราบางทีอ่ะมันคิดไม่ออกเพราะมันมีอัตตาอีโก้ตัวตนตั้งแต่เราเกิดมาไม่รู้เราสะสมอะไรมาบ้างข่าว ไม่ว่าข่าวที่เราดูการเรียนที่เราโดนโปรแกรมในสมองเรามานะคะหรือไม่ว่าจะเป็นการคำสั่งสอนที่ไม่รู้ถูกหรือผิดอะไรก็แล้วแต่โอ้โหวนมั่วไปหมด มันทำให้ความจริงแท้ของเราอ่ะมันหาไม่ได้ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน <laughs> เราเลยเลือกความสบายใจความสบายใจก็มีหลายอย่างอ่ะบางทีก็แบบ หนี <laughs> หรือโต้กลับ อ่ะหรือไม่ทำอะไรแต่นั่งกดเอาไว้กดอารมณ์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะถึงไม่อยากให้ทิ้งการเชื่อมต่อตัวตนภายใน เชื่อมต่อจิตเดิมแท้ไม่ว่าจะสายไหนเรียกว่าอย่างไรนะคะเรียกว่าเทวดาประจำตัวอ่ะเรียกว่าจิตเดิมแท้เรียกว่า higher self นะคะเรียกว่าครูบาอาจารย์อย่างไรก็แล้วแต่มีชื่อเรียกมากมายแต่สำหรับแคปปี้ขอเรียกเป็น higher self นะคะ เชื่อมต่อ higher self และถ้าใครมี twin flame มิติบนนะคะก็เชื่อมต่อ twin flame มิติบนนะคะ คือ twin flame มิติบนก็คือเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของเรานะคะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งของเราที่จะทำให้เราสมดุลนะคะทำให้เราอะค่ะเชื่อมต่อสติปัญญาทำให้เรามองเห็นค่อยๆมองเห็นว่า สิ่งนี้จริงๆแล้วมาสอนอะไรเราแต่ละคนนะคะจะมีวิธีการเรียนรู้ไม่เหมือนกันแต่ว่าการเรียนรู้ส่วนตัววันนี้ก็จะเกี่ยวกับว่า เขาจะบอกเราว่าไหนลองสิ ลอง try ลองกลับไปดูในอดีตสิสิ่งที่เราโดนกระทำเนี่ย เราเคยกระทำกับใครมาก่อนหรือเปล่าอะมันต้องเคยแน่นอน ถ้าไม่เคยจริงๆอะต้องเข้าสมาธิระดับลึก ระดับลึกคืออะไร คือการย้อนภพย้อนชาติ เพราะไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับเราแล้วเราไม่เคยทำกับใคร นะคะ พอเรารู้เรื่องนี้แล้วนะคะ พอเรารู้เรื่องนี้แล้วสิ่งแรกเลยที่เราจะได้คืออะไร อ๋อ จะแบบอ๋ออันดับแรกเลย พออ๋อเสร็จแล้วยังไง น้ำตาไหล ขอโทษเขา ขอโทษแบบ คือถ้าเกิดเราเข้าสมาธิได้ระดับลึกจริงๆ มันจะเป็นการขอโทษที่แบบขอโทษจากหัวใจเลยว่า ตอนเนี้ยฉันเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ฉันกระทำไปอะมันทำให้เธอ หรือขอโทษนะคะแต่งหน้า ทำให้เธอหรือทำให้ผู้คนรู้สึกแบบนี้ ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นแล้ว และฉันจะไม่ทำกับใครอีก เพราะฉันรู้แล้ว รับรู้เรียนรู้บทเรียนนี้แล้ว เราให้อภัยตัวเองและให้อภัยผู้ที่กระทำแบบนี้กับเรา เพราะเขาเองก็กำลังเรียนรู้กำลังอยู่ในเส้นทางแห่งความไม่รู้ไปสู่การรู้แจ้งและหลุดพ้นเช่นเดียวกัน และเราเองก็เช่นกันเคยทำผิดมามากมายในโลกใบนี้เหลือเกินเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้อภัยกันเถอะค่ะ ให้อภัยกันเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามนะคะ สิ่งใดที่มันให้อภัยกันได้นะคะ เชื่อมต่อกับความรู้ของเรานะคะ ไม่ใช่บังคับตัวเองให้ให้อภัย ถ้ามันยังให้อภัยไม่ได้ ต้องค่อยๆแกะทีละปมว่าเหตุใดเหตุใดหรือบางทีนะคะ อาจจะเป็นแค่มุมมองของเราก็ได้ เพราะบางครั้งนะคะ เราอาจจะแบบหวังดีกับคนนึงแล้วเราใช้คำพูดที่มันดูเหมือนเป็นการบังคับเขา แต่ว่าด้วยความหวังดี เมื่อเรารู้ว่าเหตุและปัจจัยของเราจริงๆแล้ว เราไม่ได้มีพลังงานลบกับเขาเลย เราแค่หวังดี แล้วเรามาโดนกระทำแบบเนี้ย เราจะเข้าใจหลายมุมมองว่าเฮ้ยเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเขารู้สึกอย่างไร แล้วเราจะเข้าใจว่าจริงๆบางทีเพื่อนอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายเราก็ได้ ก็ลองดูสิขนาดเราในอดีตเรายังไม่ได้คิดร้ายกับเพื่อนเลย เพียงแต่ว่าการกระทำของเรามันออกมาแบบนี้ นะคะเรามองหลากหลายมิติลองดูเนาะ ลองดูแล้วเราจะยกระดับจิตตัวเองขึ้น แล้วพอเราเจอเรื่องเดิมๆอีกมันจะค่อยๆคลายค่อยๆคลายมันอาจจะเปลี่ยนคนมามันอาจจะยากขึ้น มันอาจจะยากขึ้นเพราะอะไรเพราะเขาอาจจะใช้คนที่แบบบางทีเราตั้งตัวไม่ได้ก็ได้แต่ไม่เป็นไรค่ะเราค่อยๆเรียนรู้ไปให้อภัยตัวเองเจอแล้วก็ปลดล็อกเจอแล้วก็ปลดล็อกเจอแล้วก็ปลดล็อกแต่เราต้องตั้งใจเนาะต้องตั้งใจมากๆในการ มองหาสัญญาณไม่ว่าจะจากครูบาอาจารย์แกปี้โชคดีมากๆที่มีครูบาอาจารย์ที่ดีต้องขอบคุณอาจารย์ฮัทณห้องจิตจักรวาลมากๆค่ะแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกๆมิติเบื้องบนเบื้องสูงและทุกๆมิติไม่ว่ามิติ3ไม่ว่าจะกี่คนใน ที่แก๊ปเรียนมานะคะตั้งแต่ครูคนแรกจนยันตอนนี้นะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะก็วันนี้จะมีแชร์ประมาณเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ